ตอนนี้พาผู้เสียหายนะครับ เข้า มาดูรถจักรยานยนต์ที่ เจ้าหน้าที่ได้ไปเอามานะครับ อันนี้คือคำพูด ตามคำที่ผู้เสียหายเขาพูดนะครับผมไม่ได้เอ่ยเอง
ฮะ ท่านไหนอ่ะ
วุ่นครับ
คันไหนครับคันนี้
นี่
นะ18นี่นะ
ท่านไหน
18เนี่ยครับ
ท่านนี้บอก
นี่ครับ คอควายงองู
คอควายงองูใบไม้อุบลราชธานี18ทีนี้เขา
ใบไม้อุบล เป็นหัวหน้าเว็บ
จับมาเนี่ยเขาตั้งข้อหาเราว่าไง แล้วไอ เอกสารอะไรบ้างที่เราได้จากตำรวจไป
เอกสารเพิ่นบ่ทันให้จ้ะบ่ทันเฮ็ด
ไม่ใช่เอารถมามันต้องให้นี่
ต้องให้ครับ
ฮะสรุปแล้วไม่ได้เอกสารจากเขาเลย
บ่
แล้วตำรวจที่ไปยึดเนี่ยเราเห็นตัวตำรวจไหม
บ่เห็นจ้ะอันนี้มาแจ้งความไว้
ไม่เห็น แล้วใบแจ้งความอยู่ไหนประจำวัน
เพิ่นบ่ให้
ไม่ใช่ดิเดี๋ยวเอาโอเคตกลงว่าแม่บอกว่าเขาไม่ให้เอกสารเราเลยใช่ไหม
ไม่มี
บ่
แล้วเราจำหน้าพนักงานสอบสวนคนที่รับแจ้งแม่ได้ไหม
ชื่อว่าหยัง
จำไรเพราะว่าเพิ่นถือว่าเอาบัตรไปอ่ะ
จำได้ปะ
เอาวัด
ชื่อว่าไหนก็
ถือว่าเจ้าเอาบัตรไปอ่ะให้เขาอ่ะเขาเซ็นชื่อ
ชื่อ ว่า
ซื้
โอ้อันชื่อที่ว่าอันนี้
อของพนักงานสอบสวนน่ะ
นี่ครับ
เนี่ยชื่อว่าทวัด
เอาวัด
นี่คือครอบครัวผู้ได้รับ
ได้ทายอีหยังแบบปะ
ความเสียหายนะครับ
บ่
โอ้
เดี๋ยวป๋าสิถามเขาสิว่าเป็นหยังไอ้ตอนให้สัมภาษณ์ป๋าเกรียงไกรคือจังส่งย่านเขาแท้
อย่างเยอะเลย
นี่ก็ยัน
ย่านนี้หยังยับมานี่มาใกล้ๆผมเนี่ย
โอ้โหยัน
ย่านจังไหน
อย่างเขาแก่งนี่แล้วเลยให้ถูก
ย่านเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยว ความย่านของเฮาที่เฮาย่านข้าราชการตำรวจเว้าเหตุผลมาว่าย่านเขา เพราะหยังถึงย่านเคยโดนบ่
เคยอยู่
ครับผมเคยถูกกับเหี่ยว
เคยถึงโดนเงียว
เคยตรวจเหี่ยว แม่น
แล้วที่นี่ผลของเงียวเป็นยังไง
แต่ผมก็ไปตามผมกับบำบัดอยู่ครับตอนนี้ก็อยู่ไอ้อยู่
ก็คือเขาคุมประพฤติอยู่
แม่
แม่น
แล้วที่นี่เฮาไป หมายถึงว่าเฮาก็มีส่วนไปหยุ่งเกี่ยว กับยาเสพติด
ก็เคยครับตะกี้
ก็เคย เราที่นี่ก็เคยตอนนี้เศร้าหรือยัง
เศร้าเลยครับ
บ่ยุ่งนะ
ตั้งแต่ผลมาผมกับบ่ได้เกี่ยวกันเลย
เอาละที่นี่ตอนนั้นตดเงี้ยวน่ะ คือ ตำรวจมีการเอื่น เอาเงินเอาทองบ่ตอนนั้นคันบ่อยากบำบัด
บ่
เอาว่าตรงๆ
บ่
อยู่กับผมบ่ต้องย่าน
ตรงเลย
ฮะ
บ่ครับ
หันหน้าไปหากล้อง บ่ต้องย่าน
เป็นอย่างเขาคือปล่อยตัวไปสนเอา
บัดนี้บ่เป
เอาอัน็
นปล่อยคือตอนนี้เขาไอ้นี่เขาบำบัดอยู่
เขาบำบัดเขาบำบัด
เอาความบัตรดูมันบัตรเนาะโอเค
ขึ้นศาลไปประกันอยู่ศาลจ้ะ
เสียค่าปรับ
โอเคครับโอเค
ประกัน ตอนนี้ประกันโตอยู่ชั้นศาล
ครับก็เรียบร้อยครับ
แล้วก็เข้ากระบวนการบำบัด
แม่แม่น
ตอนนี้เขาต้องไปรายงานตัว
ครับ
ครบหรือยังใกล้ครบยัง
ยังครับได้4 เทื่อ
ได้สี่เทีย
ครับ
แล้วที่นี่ ศาลเพิ่นกำหนดให้จักเทีย
10
10 เทีย
ครับ
เดือนละจักเทีย
คือโรงพยาบาลนี่10อาทิตย์ละเทื่อ อยู่โรงพยาบาลนี่อาทิตย์ละเทื่อเขาจะได้
มื้อนี้ก็มา
4 สัปดาห์ ครับมื้อนี้ก็มา บำบัดแล้วก็กลับไป
แล้วบัดแล้วก็กลับไป
ผ่านทุกครั้ง
อ่ะโอเค ทีนี้ไอ้รถคันนี้
ผ่านทุกครั้งเนาะ
ป๋าที่ถามมาเรื่องที่ไอ้ที่เขายึดมาเอาถามว่ายึดชอบบ่ชอบ ป๋าบ่รู้ เพราะว่ามันออกแต่ยึดน่ะเท่าที่ป๋าเกียงเพิ่นเว่าออกไล่เนี่ยเป็นการที่ไปเอารถมาโดยที่บ่ชอบ
ก็
เว้าโต
รถคันนี้บ่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยว
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
เว้ากับป๋าตรงๆก่อน รถมันประกอบด้วยมันต้องมีเบรกเป็นหยังคือถอดเบรกออก
มันซื้อมากับสภาพนี่ครับน้องก็ซื้อมา
อ่ะเดี๋ยวนี้พี่ตีมาไทยเบิ่งเบรกหลังบ่มี
มันบ่มีเบรกกันหมด
รถเป็นรถมือสองหรือว่ารถมือแรกครับ
น้อง รถซื้อต่อมือเขาเจ้า
รถซื้อต่อมือ
ซื้อมานี่เขาคือเขาแต่งมั่งทีแล้ว
สภาพนี้เลยบ่
เพิ่นสิเอามาไว้เฮ็ดสลิงเพิ่นก็บ่ทันได้แก้ไขใหม่ แต่ของเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่
อันนี้คือ รถมันต้องประกอบด้วย
ครับ
แนวหามล้อ
ครับ
เราเฮาหูว่ามันบ่มีเบรกเฮาคือบ่ไปใส่ให้มันครบ
มันบ่มี
ฮะ
เพิ่นบ่ได้มีเงินบ่ได้ขี่ไปทางใดขี่ออกไปจาก
เอาบ่ได้ขี่ไปทางไหนอย่างไหนขี่ไปจนเขาไปยกออกมาจากในป่าอีแม่
เอาต้นนั้นไปจอดอยู่ป่ายาง
การนั้นละก็ถือว่าขี่ขึ้นหนทางจะไปฮอดป่ายาง
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ก็แม่นอยู่
อันนี้ล่ะก็คือว่า
เนาะ
คันเขาจับตอนเขาตั้งด่านเนี่ย ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่านี่เขาขี่รถนาที่ไปอันจะอันหาเขียดหนาวน้ำแต่ว่าผัด
เออเป็นเฮามันคือ
ไปพอรถคันนี้
แม่นครับ
บ่คือก็ขี่ทั้งทางเนาะ
แม่น
เป็นรถที่ว่าเนี่ยท่อกับบ่เป็นท่อเดิมอาที่ดังดังบ่
ก็ดัง
ดังอยู่จ้ะ
นะ
ครับ
ที่นี่คันเขากล่าวหาว่าท่อดัง
ครับ
เขากล่าวหาถือเลย
เขาแจ้งขอกล่าวหาบ่
ที่นี่
บ่
บ่ยังอยู่จ้ะเพิ่นว่าอัน
เขาบอกว่าอีหยังเลยมีแต่ยกมาซื่อ
ก็บ่ฮู้ซ้ำว่าตำรวจยกมา ได้ยินแต่หมู่เขาว่า
แล้ววันนี้ แถวบ้านเฮามีถึกยกมากที่หลายขั้นบ่แม่
จังหวะที่ละยายก็บ่จัก
แล้ววันนี้ตอนมือแม่มาคุยกับตำรวจเนี่ยเขาว่าจังไหนนะเขาบอกว่าให้เอาเงินมาเสีย
บ่เขาว่า
อันนี้
รถนี่ต้องตรวจสอบก่อน มันอยู่ใน
มันอยู่ในหมองอันนี้
แจ้งมาว่าขายยาขามันยุ่งไล่ใหญ่เขาว่า
เขา
อันนี้คือ เขาบอกเราเฮาวางสิ
ครับเขาจะสิเอาไปตรวจสอบครับผม
เขาจะเอาไว้ตรวจสอบ
เอาไว้ตรวจสอบจ้ะ
แต่ว่าอันจากที่ ไอหมายถึงว่าตอนที่เขายกรถมาแล้วเนี่ยเขามีเอกสารหรือหมายเรียกไปหาเขาอยู่เฮือนบ่
ยังอยู่
ยัง
อ้าวแล้วที่นี่เฮา มาติดต่อโรงพักเนี่ยเขามาเองมันบอก
แม่นจ้ะ
แม่น
ให้บ้านบอกให้ฟังว่าเอ้า บ่เป็นไผยกหรอกตำรวจเขาว่างสิบอก
ก็ผมก็มาแจ้งว่ารถหาย
บ่มาแจ้งเดี๋ยวยายมาแจ้งความก่อนแม่นบ่
ซื่อๆ
มาแจ้งว่ารถหาย
ครับ
แล้วที่นี่พอแจ้งแล้ว
แม่นจ้ะ
ประจำวันเขาก็บ่ให้
บ่
ๆใบแจ้งความก็บ่ได้บ่
ได้จ้ะ
เอาบ่ได้ที่นี่แต่ว่าของจำหน้าตำรวจได้บ่
จำได้อยู่
ขึ้นมาได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในบอร์ดพนักงานสอบสวนว่าอัน
เบิ่งในบอร์ดรูป
เป็นยังไงแต่ว่ารถเนี่ย
บัดนี้คุณยายมาแจ้งความบัดนี้เพิ่นว่าจังใดบัดนี้
คุณว่าสิให้อันนี้สุดสอบสวนโอ้อันก็หยังก็
ชุดสืบสวน
สุดสืบสวนอันนี้
ไป ตามหา
ไปนำหาให้เพิ่นว่า
น้ำหายอย่าง
นำหารถ
นำหา
เออ
แล้วอันมัดกับบ่ทันฮู้ว่าตำรวจเอา
คือหมายถึงว่าอันพนักงานสอบสวนที่ทำแม่มาติดต่อเนี่ย
เออ
เพิ่นก็บ่รู้ว่ารถถึกยกมาโรงพักแล้ว
แม่น แม่น
แม่นจ้ะ
แล้วที่นี่อันผู้ที่ไปยกรถเข้ามาเนี่ย หมายถึงว่าขันยกรถมาแล้วเนี่ยขันมาหอดโรงพักต้องส่งให้พนักงานสอบสวนแล้วก็ต้องมีใบตรวจยึด
อืม
แต่ที่นี่เมื่อนั้นแม่มาติดต่อโรงพักเนี่ยเพิ่นเอาใบตรวจยึดให้เฮาบ่
แม่น บ่
บ่ได้เอกสารหยังเลย
บ่ได้หยัง
จากมือตำรวจ
แม่น
ไล่เส้นตำรวจก็บ่ได้สักอย่าง
บ่ได้แต่อีหยังก็
เอ้า
เพิ่นบ่ได้โอ้แม่นอยู่บ่ได้อีหยัง
บ่ได้กระดาษสักแผ่นก็บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
มาจักเที่ยแล้ว
โอเค
มาสองเทื่อมาเทื่อสองนั่นมาเอาตั้งแต่รถตัวเพิ่นอันนี้จับตั้งแต่อันนี้ถือตรวจเหนียวพุ่นล่ะ ยายมาประกัน วันนี้ยายก็เพิ่นว่าอันนี้รถคันนี้บ่หายยังมีคดีอยู่เพิ่นว่า เอา ยายก็บ่ฮู้เนาะยายก็ถาม เอา รถนี่หมายความมาแนวใดยายว่า
รถคันไหน
เนี่ย
คันนี้
เออ
ที่เพิ่นบ่ให้นี่หมายถึงว่าไอ้มือที่แม่มาถามบางเร็วๆนี่บ่
แม่บ่เออแม่มามันประกันรถพี่โนโอ้ยหยังก็โนโว
รถโน่
อ๋อ
วันนี้เพิ่นได้ว่ารถคันนี้ตำรวจเป็นผู้ยกมาเพิ่นอ้าวตำรวจยกมาตอนไหน
เออเออ
ยายก็บ่ฮู้เพิ่นว่ายายมาแจ้งความเท็จ
เออ
ยายก็ว่าตัวยายบ่ฮู้แล้วว่าเท็จหรือบ่เท็จ
เออ
เพราะว่ายาย รถยายเสียยายก็มาแจ้งความ
เออก็ถึกแหละ
อืม
มันสิเท็จหม่องไหนวะ
ก็บ่ฮู้แล้วล่ะเนี่ยยายสิฮู้หยังล่ะยายก็อยากพออยาก
ในเมื่อว่าตำรวจเป็นคนยึดมาแต่พอมาส่งโรงพักแล้วใบตรวจยึดเจ้าก็บ่ได้
มัน
บ่ได้หยัง
เข้าข่ายเป็นการฮะป๋าเข้าข่ายเป็นการข่มขู่ก่อนหรือเปล่า
อ่ะโอเค ฮะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นั้นเรื่องไอ้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะ ผมฟังน้องให้สัมภาษณ์แล้ว คือถ้ายายกับหลานใช่ไหม
หลานจ้ะ
ถ้าหลานพูดอย่างนั้นแล้วพอมันออกอากาศไปเหมือนกับว่าถ้า ป๋าให้เราเป็นคนแจ้งความเอง สุดท้ายถ้าเกิดว่าไอ้นี่ปุ๊บตำรวจเขาก็ไปเคลียร์กับเราแล้วให้เรามาถอนแจ้ง
โอ้
ทีนี้วันนี้ เราต้องถ่ายบัตรประชาชนให้ป๋า นะแล้วก็เซ็นมอบอำนาจไว้ให้ป๋าเดี๋ยวป๋าจะเป็นคนกล่าวโทษเขาเองนะ
อ่า
ทีนี้เรายืนยันตามที่เราพูดออกไลฟ์กับคุณเกรียงไกรนะว่าต้องการให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดใช่ไหม ทีนี้เราจะอยู่ในสถานะพยาน เวลาที่ศาลเรียกหรือเรียกสอบเรียกอะไรเนี่ย เรามาสอบ
จ้ะ
เพื่อเป็นพยาน ส่วนคนที่กล่าวโทษตำรวจจะเป็นป๋าเอง นะเพราะว่าถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เห็นไหมเอาตามนั้นนะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นลูกผู้ชายแต่ขี้กลัวอย่างนี้ไม่ได้หรอก ปกป้องยายได้ยังไงอย่างเงี้ย
โอ้ย
ผม
มันบ่ฮู
ดูแลยายไม่ได้หรอก
ย่าน้บ่ได้อยู่เลี้ยงลูก
กฎหมายนี่แล้วเจ้านายเอ้ยแล้วเพิ่นว่าจังไดกัน
ลูกบ่ทันใหญ่อยู่
ไม่ถ้าเราผิดเนี่ยถ้าเราผิดเนี่ยอยากอยู่เลี้ยงลูกอยากอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันก็ไม่ได้เลี้ยง
อันนี้เราไม่ผิดเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
ถ้าเราไม่ผิดแล้วเรากลัวอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
จังแล้วไปอันนี้ไปจับเขียดกลับลงมาบ่เห็นโหลด
ตกใจเมื่อที่
ตกใจตัว
ผมก็
ก็เลยมาแจ้งความ
รถก็รถหนองมาไป
แม่นอันที่แรกบัดนี้แล่นไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเงินสายสู่แฟนเขา
ผู้ใหญ่บ้านก็มาวันที่5ก็เลยบ่ได้มาก็เลยมาพาพ่อมาโรงพยาบาลก็จังค่อยได้มาแจ้งความ
เพราะมาแจ้งความแล้วถึงได้รู้ว่ารถอยู่นี่
แม่น
เอ้าแล้วพ่อรถอยู่นี่พ่อรู้
มา ก็บ่ทันหูซ้ำ
โอ้วันรู้ซ้ำ
มื้อต่อมาครับจังหู
มื้ออีกต่อมานี่ลูกว่าพาไปเอารถแน่ว่าซั่น
มาเอารถโนโว่พุ่นครับเพิ่น
เอาตัวที่ถือจับกับเหี่ยวนั่นล่ะ
ก็ถือ เอกสารไป
เอาแล้วรถโนโว่
เอาเมื่อแล้วจ้ะ
แม่น
เอาเมื่อเนี่ย
แม่นจ้ะ
ขั้นนั้นจบแล้ว
แม่
จบแล้วจ้ะ
บ้านนี้ก็ไปยกขั้นนี้มาใหม่
บ่
เอา
บ่คันนั้นบ่ทันได้เอาออกไปซ้ำเพิ่นก็เอาคันนี้มา
เพิ่นเอามา
ครับ
เพิ่นเอามาก็บ่ฮู้ซ้ำว่าเพิ่นเอา
เอา
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามานั่นนะ
มา
บ่แม่นวันที่4นี่คือ4 เดือนไหน
4 เดือนนี่ล่ะจ้ะ
เดือนนี้
4 เดือนธันวานี่นะ
แม่น
แล้วโนโว่เอาออกจากโรงพักไปวันที่เท่าไหร่
วันที่ 7
วันที่4มาเอาโนโว่ออก
เออวันที่7
วันที่ 7วันที่7 จ้ะ
วันที่ 7มาเอาโนโว่ออกแต่ว่ารถคันนี้คือ
บ่วันที่4นี่ไปผู้เอารถมาจอดไว้เถียงให้
อืม
เดี๋ยวแม่บ่เจ้าเว้าสวนเดี๋ยว
เพิ่นเอาโอ้
คนละคันเอาคนละคันก่อนคันไหน
มัน คนละเขตกัน
บ่
คนละคันคนละคัน
แม่เว้าสวนจังซี่มันก็ว่ามันก็บ่นี่แล้วเขาบันทึกเทปอยู่
บ่เอาเถอะนะ
ครับผม
คือจังซี่ป๋าจะถามว่ารถนูโวเขาเข้ามาเอารถนูโวออกวันที่เท่าไหร่นะ
คุณยายนิ่งๆนะครับ
วันที่7ครับ
วันที่7แต่ว่ารถคันนี้ ทะเบียน18เนี่ย
บ่
ตำรวจไปยกมามือไหน
วันที่4
วันที่ 4แต่เท่ากับว่าวันที่4นี่ไปยกมาแต่รถนูโวบ่ทันออก
แม่น นะ
เราวันที่7เข้ามาเอารถนูโวออกไม่บ่
ครับ
อืม
ก็เท่ากับว่าหมายถึงว่า เอาอีกขั้นหนึ่งออกกะยกขั้นใหม่ของตัวมาว่างไปแทน
ครับ
ตำรวจอยากขึ้นฮอดตัวมั่ง
โอ้โหครับ
อยากให้ตัวมาลงพักฤดูมั่ง
มันบ่มีเงินนี่ล่ะเติมน้ำมันนะ
สงสัย
ไอ้นูโวเอาออกนูโวออกนี่ นูโวออกเสียเงินเท่าไหร่
มันบ่ให้เสีย
ฉันบ่ให้เสีย
แม่นครับเพราะว่ามันเป็น ไอ้มันบ่ได้ผิดอิหยังนะมันบ่มีแนวผิดนะ
เขาไม่แกล้งมาเหลือก่อนที่จะเอามา
บ่
ก็มา
ไม่แกล้งว่าแกล้งข้อกล่าวหาเราก่อนนะ
ตอนเพิ่นจับผมอะนะเพิ่นก็ผมก็อยู่กับรถนั่นนะ
อ่า
เพิ่น
คือเขาขี่รถมา
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
แล้วเขาตั้งด่านบ่
บ่เพิ่นเข้าไปเอาอยู่ในป่า
บ่แม่นที่ว่าตรวจเยี่ยวน่ะ
แม่น
เขาตั้งด่านบ่
บ่เพิ่นเข้าไปเอาอยู่ในสวนยาง
เอา เขาไปเอาในสวนยาง
เพิ่นว่ามี
เอาแล้วตัวไปกรีดยางแล้วตำรวจไปเอาในสวนยาง
เพิ่น
แล้วเขาตรวจเยี่ยวใช่ป่ะนี่
มาตรวจที่โรงพัก
มาตรวจอยู่โรงพัก เอาดีๆโรงพักหรือโรงพยาบาล
นี่ครับตรวจที่
เอ้าบ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่ ตรวจอยู่โรงพักนี่
ตรวจแล้วเขาแจ้งเราวันไหนแจ้งวันนั้นเลยบ่ แจ้งว่ามีศาลวันนั้นเลยเหรอ
แม่น
เออ
แจ้งว่ามีศาลวันนั้น
เพราะว่าเพิ่นมันมียานำนะครับ3 เม็ด
อ๋อได้ยามานำ3 เม็ด
แม่นครอบครองเสพ
เศร้าเนี่ย
เศร้าเลย
คือขี้ดื้อแท้
ผมกันเครียดเรื่องปะกันกับเมียเนี่ยมันเลยเครียดอย่างเงี้ยเลย
มันซอยได้บ่บัด
คือไม่เป็นมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราทำไม่
มันปาแล้วเมียเนี่ยมึงไปหอบยามาสัก200 เม็ดมันก็บ่เศร้าเครียดแล้วมันเครียดหนักกว่าเก่าเนี่ยครับ โอ้ยไปทัวร์เลย เอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมสิคุยลองถามมึงว่าไอ้ผมถามหาเอกสารอยู่ว่าใบตรวจยึดอยู่ไส นะแล้วก็เอกสารนี่รถนี่เฮาซื้อต่อเข้ามา
แม่นจ้ะ
พอซื้อต่อเข้ามานี่ปรากฏว่าเฮาก็เอามาใส่งานเลย
แม่น
แล้วที่นี่เฮาก็ คือซื้อมากับสภาพจังซี่เฮาก็รู้อยู่ เออมันบ่มีเบรกเฮาก็รู้อยู่ แต่ว่าห่างขี่
ก็บ่ค่อยได้ขี่เลยครับ
ฮะ
บ่ค่อยได้ใส่เลย
บ่ค่อยได้ใช้แต่ว่าเขาไปยกมาจากป่า
มื้อนั้นมันบังเอิญขี่ออกลงไป
มันมีรถขี่นะครับมัน
ก็นั่นแหละก็เท่ากับว่ามึงขี่ตัว
แม่นอยู่จ้ะ
เออมึงจะไปตัวกูไหมล่ะ
ตัว
ไป
อ่ะไปเอาโอเคเดี๋ยวปิดไล่กันเดี๋ยวไอ้
ขี่รถขึ้นเขาได้บ่
เออ
เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยในเคสกรณีสอบถามเรื่องไปมาของ การที่เจ้าหน้าที่เอาตำรวจเอารถจักรยานยนต์มาไว้ที่สอนอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปนี้เราก็จะไป สอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเรื่องไปถึงยังไงอะไรยังไงแล้วขั้นตอนในการทำงานของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมา ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจิตติกินคู่ ขอบคุณและสวัสดีครับ